สบายดีอ่ะพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนา มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมากินข้าวอยู่นาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็นั่งซีดเบ็ดเด้อพี่น้องเด้อ นี่นั่งซีดเบ็ดถ่า นั่งซีดเบ็ดถ่า แล้วก็ถ่าปลาเฮาปิ้งสุกนะ ว่าเฮาสิกินข้าวเที่ยงมื้อนี้ มากินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง มื้อนี้นี่มีเมนูเฮามื้อนี้ ปิ้งปลาเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งปลาดุกพี่น้อง ปิ้งปลาดุกแล้วก็ต้มหอยพี่น้องเอ้ย หอยมีแต่หน่วยบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เป็นตาแซ่บคือหยังพี่น้องเอ้ย อุ้ย ตกแล้ว ในระหว่างที่รอถ่าปลาสุกเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็นั่งซีเบ็ดถ่าพี่น้อง นี่ นั่งซีเบ็ดถ่าเฮา ปลาเข็งเด้อพี่น้อง ดึงเบ็ดเด้อพี่น้อง โอ้ย <laughs> บ่ติดลุงเลยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ มากินข้าวเที่ยงกันเด้อมื้อนี้ มา หอยเฮา พี่น้องเอ้ย มีแต่หน่วยบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ปลาเฮาก็สุกบ่ได้ มีแต่โตเป็นตาแซ่บพี่น้อง เอาใส่นำกันนี่แหละ ตัวนี้ค้างไว้ก่อน มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ มากับหัวหน้าเพิ่นมื้อนี้ เพิ่นออกนำเพิ่นนี่ ปกติเพิ่นอายแต่มื้อนี้ออกนำเด้อพี่น้องเด้อ บ่อายแล้ว เซาอายแล้วพี่น้องเอ้ย
เซาอายแล้ว มากินนำบ่าวบ้านนาเพิ่นเนาะ
มา มาพี่น้องมา นี่แจ่วเฮาอยู่เบื้องหลังพี่เด้อพี่น้องเด้อ ผักก็หลายอย่างอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย หากแต่ว่าเอาไว้ดุม เพราะกระถาดมันน้อยได้ มา มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ ปลาดุกเฮา นี่ตัวเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย หอยเฮาก็ อู้ หน่วย
หอยมีตัวใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ ครับ ครับ มึงพี่น้อง หอยบักใหญ่นี่ เอาขี้มันออกก่อนนี่
โอ้ เนาะพี่น้องเด้อ หน่วยบักใหญ่เด้อ
เขาว่ากินตามันนั่นเบื่อว่ะเขาว่า
เมาที่เขาว่า
เมาอ่ะ
บ่จักคือกัน บ่เคยกินเลยครับ มีแต่ว่ากินมาได้ก็เอาออกคือเทื่อ
แดง
กรอบดีเลยครับ
มาเด้อพี่น้อง มาลองเบิ่งนี่ มาลองเบิ่งพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง
ซีเบ็ดก็บ่ถืกพี่น้องเอ้ย ปลากับพอเด็ด อันนี้คันว่าสิดีกับพอไหลอีดอกพี่น้องเอ้ย เข้าใจปะ อยากกินข้าวแน่พี่น้องเอ้ย เลิกกินข้าวก่อน
กินผักก่อน
โอ้ข้าวดีเว้ย เป็นไงข้าววะ
คักคักคัก เอ๊ะมันบรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงนานี่แหละบรรยากาศดีนะพี่น้อง มาแวะกินน้ำบ่าวบ้านนาเพิ่นนี่บ่ได้เข้ากอง หาเข้ามื้อนี้แหละนี่ โอ้อาหารบ่าวบ้านนาคักได้นี่ โอ้มันมีไข่ด้วยนี่ มีไข่นี่
ไข่ก็มี
บ่เคยกินไข่นั่นนี่ เอาตามันออกก่อน มันออกก่อน มันมีตามันเลย
ปลาดุกฮะโอ้มันเป็นมันเป็นยังไง
ปลาดุกนาได้นี่เนาะ มันกินหญ้าเลย มาได้พี่น้องมาเด้อ หาแซ่บๆนี่พี่น้อง
โอ้คักเนาะ
มีผักอัน
ต้มใหม่ๆยังสีแซ่บ
ปลาดุกเบิ้ง
แต่ว่าเขาจีมขายตลาดก็มีแล้วพี่น้องเลย แล้วบ่คัก
นี่ปลาดุกให้เบิ้งพี่น้อง
จีมใหม่ๆมาคัก
นี่ปลาดุกเลยพี่น้อง ปลาดุกนานี่มันแม่นได้ปลาดุกพันธุ์มันบ่แม่น ปลาดุกนานี่ <laughs> เบิ่งซีนมันเนี่ย เบิ่ง เบิ่ง ขาขาวไว้
ปลาดุกกับปันกันคนละตัวเลยพี่น้องเลย มื้อนี้ไปบ้านแฮเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ออกมาเบิ่งหน้าออกมาเฝ้าหน้ามื้อนี้ <coughs> กะแดดแน่ หาฝนตกสิได้ไปอีกพี่น้องเอ้ย ไปว่าหาบ้านแฮอีก ปลาดุกกับมันขนาดนั้น
หน่วยใหญ่ดีหอยเนาะ
ดูดิ
กลัวมันใหญ่
โอ้ยเอาจำกับปั้น
ตัวนี้ใหญ่ เก็บเอาอยู่น่องได้เนี่ยนะหอยนี่นะ
ม้อหน้าไปหาเอาหอยเนาะ
อยู่ตรืงหน้าเนี่ย
ว่าสิพาพี่พาน้องไปหาไต่หอยบ่ทันได้ไปจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
เลิกเวียกดึกแนว
เลิกงานมาค่ำหลาย
นี่เอาไปสิ
เขาบอกนี่หย่อนงามมา จำกันอยู่
ชีนมันก็ขาดนี่
มาเอากันฮะ
โอ้โต พี่น้อง
นกใหม่เลย นกว่าหอยอ่ะ
และธรรมศาสตร์อยู่นะ มีเสียงนกเสียง นกเสียงเขียดห้องว่ะ
เสียงนกเสียงหนู เอายามเช้ายามเที่ยงเฮากับบ่ทันได้เฮ็ดงานเด้อพี่น้องเพราะเฮ็ดงานช่วงแลง ช่วงนี้พักผ่อน
จำเจียว
มีของหนูพี่น้องเอ้ย
เชียงนุยบ่
เสียงหนู
แซ่บๆเนาะ
โอ้คักคักเอ้ยพี่น้องเอ้ย
มากินปลากัน โอ้ปลาดุกกับมันเป็นมันเลย สีมันคักเลย พี่น้องสี อากาศมันดีแบบนี้เนาะกินคักอยู่
มันก็เย็นๆเนาะอยู่ห่มใหม่แล้วพี่น้องเนาะ งานเห็นเป็นทงหน้า มันแดดพี่น้อง แดดมันเนี่ย ปกติช่องซ้ำมือมาฝนตกมันนี่แดดพี่น้อง
ฝนตกหลายมื้อแหละ อากาศแดดมื้อนี่แหละ ก็เลยมีโอกาสมากินข้าวอยู่ทุ่งนา
งานฝนตกมาก็ไปหาเลาะบ้านแหพี่น้อง
เป็นไงนี่ ให้พี่น้องเบิ่งนำ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง หอยยังเนี่ยวะ
ไปประกวา
หอยปกกว้าง เบิ่ง ใหญ่ มากินตัวหน่อย ใหญ่โหด
ง่ายโพดบ่
ใหญ่แล้ว ใหญ่โหดหากินตัวหน่อยกันหอยใหญ่บ่ไหวอะไร
ใหญ่ได้บ่
ใหญ่หลายเลย โอ้
บ่มากินหอยใหญ่
มากินหอยมันตัวอ่อนๆนะ
แล้วหอยใหญ่
เอ้ยมันขี้มันนี่ มันกินหญ้าได้นี่เนาะ
กินหญ้ากินเขา
ยังกินเขา
โอ้อยู่ในไหนานี่เพิ่นมากัดเขาแต่ว่า
เอาตามันออกก่อน เดี๋ยวมันกินเบื่อนี่โอ้แห้งเลยนี่
เอาหอย
เบิ่งสิกินให้เบิ่งก่อน
เอาเลย
นี่สิกินให้เบิ่งก่อน
เต็มปากเลยเหรอ
คมมันกินหญ้า
เริ่มเย็นๆพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศดี ข้างหลังเที่ยว เบิ่งที่ตกเยอะตอนแรง มืดอยู่ ที่มันมืดอยู่
ทางนั้นก็แดดทางนี้ก็มืดพี่น้องเอ้ย
โอ้กินพื้นท้องมัน
ปลาดุกมันดีเนาะ
คักเลย โอ้โหตกมันเฮียมันเลย เฮียมันแล้วบัดนี้ ยิงแฮมๆมันก็คักเลยเนี่ย
อะไรอยู่ เขาแซ่บพี่น้องแม่ กินสองคนกินผู้เดียวบ่อยากบ่คักปานใดก็แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ยแต่บ่มีผู้เว้านำ
มีโอกาสที่หากระปูเนาะมาวันนา นั่นกระปูเนี่ย ทอดแล้วก็ตำบักหุ่งคัก
หากระปูมาตำใส่ปลาหุงเนาะ ตำมือก่อน
โอ้
มือสิไปหากระปูพี่น้องเอ้ยมาตำใส่กระปู โอ้หากระปู <laughs> ตำใส่กระปู หากระปูมาตำใส่ปลาหุง
ตำใส่บักหุ่ง กินบันยำแบบแดดๆโอ้ตอนเพลนคักพี่น้อง
กินตอนเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนเที่ยง
มากินอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องอยู่ในบ้านในเฮือนโอ้ยบุญไหว้ได้พี่น้องเอ้ย มากินอยู่ไฮ่อยู่นาพี่โอ้สงบดีพี่น้องเอ้ยบ่มีผู้กวน
ช่วงนี้ล่ะดูหน้าแล้ว บรรยากาศแบบนี้ กินอาหารธรรมชาติ
ผักบงพี่น้องเอ้ย
ปลาเข่งก็เริ่มใหญ่แล้วปลาเข่งนะ
มาถึงยังไง
ชิด ชิดเดี๋ยวมันบ่เกาะเบ็ดว่ะ มันดึงกินเหยื่อซื่อๆ ปีนี้ก็จะลายอยู่ป่าปีนี้
ปีนี้ฝนมาไว้พี่น้อง ปลาคือปลาหลายปีนี้ พี่กายครับเนาะ ฝนด่าหลายเนาะมันแห้งแล้งหลาย
คนแบบนำบอกปันได มาจำเจียวคักๆบัดนี้
เอาวะนะคนละหน่วยครับ ขอหน่วยใหญ่แล้วหรอ <coughs> บู๊
โอ
พี่น้องเอ้ย
้มีไข่ได้เนี่ย
หน่วยใหญ่ดิ
ข้างในมีไข่ได้เนี่ย มีไข่ได้เนี่ย โอ้ โมเมนต์เพียมันตัวนี้ขี้มันนี่เนี่ย <laughs> ที่ว่าเพียมันโมเมนต์ขี้มัน ที่กี้เจ้าของกินเนาะมันหยังนะคิดแล้วมันคัก
มันแย่ๆบ่
แง่ๆวันนี้คือสิคักวะ กินโอ้มีแต่ขี้ดิน
หัวพี่น้องเอ้ยใหญ่ดีเลย
เอาตามันออกก่อน
เจียวดีๆ
เอา ก็ขากเบิ่งก่อน พี่น้อง
กินมาแล้วก็แซ่บเลยพี่น้องเลยหอย
หน่วยมึงไงเนี่ย เต็มคำครับ เต็มคำ
เต็มปากเลย
<laughs> ปากเต็มคำ
โอ้คักหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ขากหลายพี่
กินจนเกลี้ยงเลย มีโอกาสมาอยู่ไร่อยู่นาเฉยแหละยามเที่ยงเขาก็มาเฝ้าไร่เฝ้านา หาเฮ็ดแนวกินไปนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อจะได้ก็ช่วยเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานบ่าวบ้านนาเฮาคิดเฮ็ดคลิปใหม่ๆครั้งต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สิฝากไว้เท่านี้ได้พี่น้องได้อมีหยังเว้ากับพี่น้องเฮาบ่
มีแต่ให้พี่น้องกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องกับทีมงานบ่าวบ้านนาเฮาได้พี่น้อง
เพื่อกำลังเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆครั้งต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายพบกันคลิปใหม่พี่น้อง
บายพี่น้อง